สวัสดีค่ะทุกท่าน คลิปนี้นะคะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ราคาอยู่ที่ 700,000 บาทนะคะ บ้านหลังสีเหลืองนะคะทุกท่าน ที่ดิน 44.6 ตารางวานะคะ ติดถนนค่ะหน้ากว้าง ด้านหลังติดถนนคลองชลประทานนะคะ อยู่ใกล้อบต.ท่ามะกา ใกล้โลตัส ใกล้โรงพยาบาลนะคะ บ้านหลังสีเหลืองนี้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 700,000 บาทนะคะทุกท่าน ออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ ค่าใช้จ่ายสำหรับการโอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าภาษีหรือว่าค่าโอนต่างๆนะคะ เจ้าของบ้านออกให้หมดเลยนะคะทุกท่าน 700,000 บาท พิกัดอยู่ที่หมู่ที่ 11 ตำบลท่ามะกา อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปรับชมกันก่อนได้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดินเนื้อที่ 44.6 ตารางวานะคะ ติดถนนสาธารณะนะคะทุกท่าน ราคา 700,000 บาท อำเภอท่ามะกานะคะ ก็ถือว่า เป็น แหล่งที่ว่าทำมาหากินได้สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเจริญแล้วนะคะ ท่านใดจะหาไว้พักอาศัยหรือว่าต้องการไว้ประกอบกิจการก็สามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ เข้าไปรับชมกันก่อนนะคะ บ้านพร้อมอยู่เลยนะคะ เป็นบ้านมือสองนะคะ ทุกท่านตามสภาพตามราคาเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจให้โทรไปตามติดต่อไปได้ ไม่ว่าจะขอรูปเพิ่มเติมขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรคุยกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะคะทุกท่าน คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ